เฮ้ยแม่ก็จำได้วัน เราไปไหนวะไป
ไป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 
เฮ้ยสู้จะได้ยังมาแต่ไหนเราไม่เคยพบเคยเห็นเลยนี่
เขาคือคุณเขาอยู่ภาคอีสานเขามาอยู่บ้านยาย
วันนี้สู้มาเป็นเหมือนกับแบบว่า
ได้เลย ปานนั้นเรามาทำภารกิจกันเลย
ไปกันเลย
ตื่นได้แล้วลูก มื้อนี้ที่ต้องเดินทางไปบ้านย่าไปอยู่กับย่าที่ภาคใต้ เดินทางปลอดภัยนะบักลา
ยายา
เอาคุณมาถึงแล้วมาหนุ่ยมามามาเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านมายิ้มยิ้มโยโยมาหายานี่หนุ่ยมา
นี่คุณหลานบ่าวยา มาแต่อีสาน ยิ้มกับโยนทำความรู้จักไว้เสียตา
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
ครับผม
เลี้ยงเช้าเราดักปูเปรี้ยวไว้วันนี้ไปเรียนว่าว่าเราได้กี่ตัว
ได้ได้
เฮ้ย นี่นี่นี่ได้เร็วได้เร็ว นี่คุณบันสู้มีไม้บันนี้
บ่มีบ่มี
แล้วนุกไม้บันนี้
ม่วนอีหลี
วันนี้เราไปอาสมกคันกันว่า
ส่งบอกกันรสชาติมันเป็นยังไง
เปรี้ยวๆน้อยๆ เก็บเก็บนิ้วเก็บเก็บตานุ้ยมาแล้ว ตานุ้ยมาแล้ว
ไปใส่กันเบิดอะ มามาเดี๋ยววานแหเบิ่ง
มาคุณเรามาลูกจากอ่อนไปแกงกันว่า
ได้ได้
ไอ้ได้มาเร็วไปไปไปแกงตีกินกันว่า
ได้ได้ยังบ่เคยกินเลย
ไอ้ร่มนะได้มาจังตู้ราร่าเม็ดต่างปลาต่างกุ้งต่างฟักไปทำปลื้มอะไรบ่าวนุ้ย
ไปหว่านแหมาครับ
วานเฮ่มาถึงปลานี่ยังทำปลื้มมาได้
ใส่เบ็ดกับหมูมาครับ
โอ้พอได้ทำกับข้าวแล้ววันเย็นนี้นะ นี่เมนูที่ทูไปห้านี่ปูเปรี้ยวแต่หัวเจ้านะมายำกับลูกข้ามโอน นี่แกงกุ้ง กับ หัวลูกจากแล้วก็ปลาโตดเกลือผักก็ตามที่ไปเก็บเก็บกันมาเลยนะกินกินกันนะทีนี้
ร้อยจังหู้
อืมร้อยเลยพี่มือยา
อืมแซ่บอีหลี
ร้อยเลยแกงปลาอินอยู่
มูลู ขอเปิดเทอมนี้คิดถึงคุณยังนะมาแล้วนี่ คุณถูกบอกว่าเลย ฮัลโหลคุณสบายดีไหม
พี่เติมอย่าลืมมาเที่ยวปากใต้นะ
ได้ได้เอาขอแม่เฮาไว้แล้ว บ๊ายบายเพื่อน มิตรภาพก็เหมือนเมนูอาหารที่ผมจะจดจำตลอดไป